ชม ดูไม่ทันดูอีกรอบครับ โอเคนะ ขับมือเดียวถ่ายมือเดียว ลำบากนิดนึง ดูไม่ทันดูใหม่ สวัสดีจุ่มบุยสนใจสเต็ปนี้รถบ้านแอร์เย็นเพลงเพราะ ทักมาครับ GK 1500 Turbo มันทางของผม ลองดูครับ สวัสดี บ๊ายบาย